วันนี้ไปที่ไหนมาครับพี่ธนยศ
สมุทรสาคร ศาลจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่เมื่อเช้าอาจารย์
ครับ พายุเข้าไหมครับแถวกรุงเทพ
ไม่มีอาจารย์
อ๋อนี่ที่พะเยาเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยครับ
เริ่มไหมครับ
ช่วงนี้ก็เลยต้องสอนออนไลน์นิสิตไม่ได้ไปสอนที่มหาลัยเลยครับ
<laughs>
โชคดีที่มันสลายตัวนะถ้าหากว่าไม่สลายตัวเนี่ยโหคงจะหนักเลยครับ
อาจจะท่วมอีกครับ
ใช่ครับผมว่าผมก็กลัวแถวหน้าเนี่ยจะมาอีกลูกหนึ่ง ท่วมไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้ก็ ฝนตกทั้งวันเหมือนกัน ก็กลัวอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็น่าจะมี2ท่านนะวันนี้สำหรับคอร์สกฎหมายอาญาภาคความผิดนะครับเราก็ไปกันช้าๆนะครับทุกท่านนะเพราะว่า มีเวลานะเพราะว่าคอร์สนี้มันไม่มีหมดอายุอยู่แล้วนะครับเราก็เรียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะผมได้พูดถึงในส่วนของความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ความผิดในลักษณะที่12นะครับก็คือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับซึ่ง สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดมาตรา334นะครับ335นะพวกนี้นะครับวันนี้ผมจะมาพูด ในส่วนของ มาตรา336นะครับก็คือความผิดฐาน วิ่งราวทรัพย์ ครับ จริงๆแล้วความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ยนะไม่ยากนะทุกท่านนะครับหลักในการพิจารณาเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเพราะว่า วิ่งราวก็คือลักทรัพย์นั่นแหละ นะครับ แต่ว่าเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่แตกต่าง นะครับที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า ไอการฉกฉวยเอาซึ่งหน้านี่คืออะไร นะครับและ แนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกานะครับเกี่ยวกับการฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเนี่ย นะครับศาลได้ตัดสินวางแนวไว้อย่างไร นะครับอ่ะทุกท่านมาดู ข้อความเบื้องต้นก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย วิ่งราวทรัพย์เนี่ยเขาใช้คำว่า snatching นะครับจริงๆมันก็คือ theft by snatching นะครับก็คือลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้านั่นเอง นะครับเขาบอกว่าความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ยนะเป็นความผิดที่มีพื้นฐานมาจาก ลักทรัพย์ นะกล่าวคือจะต้องครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์มาก่อน นะครับทุกท่านจำองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ได้ไหมครับ ลักทรัพย์เนี่ย นะคือการเอาไป นะครับซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นใช่ไหมครับ แต่พอมันเป็นวิ่งราวทรัพย์เนี่ยนะครับมันก็คือการเอาทรัพย์ไปเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเป็นการ ฉกฉวย เอาซึ่งหน้าไป นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตรงนี้แหละ นะครับมีการฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะครับ อ่ะ ทุกท่านดูนะครับ อย่างที่ผม แจ้งทุกท่านนะครับว่าเราจะต้องมาตีความว่าการฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคืออะไร นะครับทีนี้วิธีการตีความเนี่ยนะครับคำใด ที่มันไม่มีการ ให้บทนิยามไว้ในมาตรา1นะครับเราก็ต้องใช้ศัพท์ นะครับ ทั่วไป นะครับก็คือต้องแปลโดยใช้พจนานุกรมนี่แหละนะครับทุกท่าน นะครับ พอเราไปดูปุ๊บเนี่ย ลักทรัพย์เนี่ยบอกว่าฉกฉวย นะฉกฉวยเนี่ยเป็นคำกริยา นะครับในพจนานุกรมเนี่ยบอกว่าหมายถึงการยื้อแย่งเอาไปต่อหน้า นะครับเราถึงเรียกว่าฉกฉวย นะครับ เป็นคำกริยาที่มาอธิบายวิธีการลักทรัพย์ นะว่าลักทรัพย์เนี่ยจะต้องเป็นการฉกฉวยเอาไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ย ลักทรัพย์โดยการฉกฉวยเนี่ยก็หมายถึงกริยาที่หยิบทรัพย์ไปโดยเร็ว นะรวมเป็นการกระทำอันเดียวกันกับการเอาไป นะครับเราเรียกว่า ฉกฉวยเอาซึ่งหน้า ทุกท่านดูคำพิพากษาฎีกานี้นะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 626 6252/2531 จำเลยกระชากกระเป๋าถือแบบสะพาย ที่ผู้เสียหายสะพายอยู่ นะจนสายสะพายหลุดจากไหล่ แต่ผู้เสียหายแย่งกระเป๋ากลับคืนมาได้ในทันทีทันใด นะกระเป๋าจึงไม่หลุดไปจากความครอบครองของผู้เสียหายนะแม้กระเป๋าจะอยู่ที่มือของจำเลยตอนกระชาก ก็เป็นการกระทำในขั้นตอนมุ่งหมายจะให้กระเป๋านั้นหลุดจากไหล่ผู้เสียหายเท่านั้น จำเลยยังไม่ได้ยึดถือ ครอบครองกระเป๋าของผู้เสียหายไว้ในครอบครอง นะการกระทำของจำเลยเนี่ยจึงเป็นเพียงความผิดฐานพยายามวิ่งราวทรัพย์ นะครับแต่ว่าคำพิพากษาฎีกานี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าการลักทรัพย์นะโดยการที่กระชากเนี่ยนะกระชากกระเป๋าถือซึ่งผู้เสียหายก็ถืออยู่ นะการกระทำความผิดในลักษณะนี้นะมันคือการลักทรัพย์ โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้านะครับก็คือเอาทรัพย์ไปด้วยความรวดเร็ว นะต่อหน้าต่อตาของเจ้าของทรัพย์เลย นะครับความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ย โทษตามกฎหมายเนี่ยหนักกว่าลักทรัพย์นะครับทุกท่านทราบดี ถามว่าทำไมถึงหนักกว่าเพราะว่าการลักทรัพย์ในลักษณะนี้มันเป็นการลักทรัพย์ที่ ไม่ได้มีความเกรงอกเกรงใจ นะครับตัวของเจ้าของทรัพย์เลยเพราะว่าเอาทรัพย์ไปต่อหน้าต่อตา ของเจ้าของทรัพย์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำในลักษณะนี้มันค่อนข้างจะอุกฉกรรจ์นะค่อนข้างจะฉกรรจ์กว่า การลักทรัพย์ธรรมดานะที่ ตัวของเจ้าทรัพย์เนี่ยเขาไม่ทราบเรื่องนะครับไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่อยู่ใน ภาวะที่สามารถปกป้องทรัพย์ของตัวเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยลงโทษหนักกว่า การลักทรัพย์ นะครับ อ่ะ มาดูคำพิพากษาฎีกานี้นะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 393/2519 นะ ผู้เสียหายจับสร้อยที่สวมคอไว้นะมอกระชากสร้อยขาดแต่ยังติดมือผู้เสียหายอยู่ ยังเป็นแต่เพียงการทำให้สร้อยขาดหลุดจากคอเท่านั้น การเอาไปยังไม่บรรลุผลนะผู้เสียหายร้องขึ้นมวิ่งไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ นะครับศาลก็มองว่าการกระทำแบบนี้นะเป็นความผิดฐาน พยายามเท่านั้น นะครับยังไม่ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จ นะครับ เราใส่สร้อยเนี่ยมีคนมากระชากสร้อยเราเนี่ยนะเรารู้ตัวเนี่ย รู้ตัวว่าโดนกระชากสร้อยนะครับ กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นความผิดฐาน วิ่งราวทรัพย์ นะเพราะฉะนั้น การความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ยที่บอกว่าเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาไปเนี่ยนะครับ สาระสำคัญเลยก็คือ ลักษณะของการเอาทรัพย์ไปเนี่ยมันจะต้องหยิบจับไปโดยเร็ว นะครับศาลฎีกาเนี่ยวางแนวไว้แบบนี้มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ฎีกาที่3 6252/2531นะเช่นเดียวกับฎีกาที่ 393/2519นะ ทีนี้ทุกท่านมาดู อีกฎีกานี้นะ ฎีกานี้น่าสนใจนะตรงที่ว่า คำพิพากษาฎีกาที่ 919/2503 จำเลยเข้าไปในร้านขอซื้อสุราเจ้าของร้านบอกว่าหมดแล้วนะหมดเวลาขายแล้ว ขายให้ไม่ได้ จำเลยพูดว่าไม่ขายก็เอาไปกินเฉยๆ จะทำอะไรเขา แล้วจำเลยก็หยิบขวดสุราออกจากร้านไปด้วย นะดังนี้เป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ นะมีคำพิพากษาฎีกานี้ครับที่ได้ตัดสินไว้ว่า เฮ้ยการวิ่งราวทรัพย์เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องหยิบฉวยไปโดยเร็ว นะครับ แม้ หยิบ นะแล้วก็เดินออกจากร้านไปดื้อๆเนี่ยไม่ได้หยิบไปโดยเร็วเลย นะครับบอกเจ้าทรัพย์ด้วยว่างั้นก็เอาไปกินเฉยๆนะหยิบ ขวดเหล้าขึ้นมาแล้วก็เดินออกจากร้านไปเฉยๆนะไม่ได้มีการหยิบจับไปโดยเร็วเหมือนกับฎีกาที่ผมยกมาให้ก่อนหน้านี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราดูตามแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเนี่ย นะทุกท่านก็จะพบว่าการลักทรัพย์ นะโดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าซึ่งเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ย นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องหยิบจับทรัพย์นั้นไปโดยเร็ว นะครับแต่ว่าขอให้เป็นการลักทรัพย์ นะ โดยเอาไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าของทรัพย์หมายความว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ย รู้เรื่องนะถึงการเอาไป นะครับ แล้วก็การฉกฉวยเนี่ยจะต้องฉกฉวยเอาซึ่งหน้านะทุกท่าน คำว่าซึ่งหน้าในที่นี้หมายถึงทรัพย์ที่ฉกฉวยนั้นอยู่กับนะหรือใกล้ชิดกับ ตัวผู้ครอบครองหรือ นะผู้ครอบครองแทน ขณะที่ถูกฉกฉวยนั้นรู้สึกตัวหรือเห็นการฉกฉวยเอาทรัพย์นั้นไปด้วย นะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างนะครับถ้าหากว่าเราไปขึ้นรถเมล์เนี่ยนะเราโดนล้วงกระเป๋าโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นะ คนที่ล้วงกระเป๋าเนี่ยนะเขาไม่ได้ผิดฐานวิ่งราวทรัพย์นะครับเขาผิดฐานลักทรัพย์เท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย นะครับรู้สึกตัว เช่น นะโดนล้วงกระเป๋าเนี่ยนะครับ เรารู้สึกเราก็เลยหันมาจับมือไว้นะกรณีแบบเนี้ย ไม่ใช่การลักทรัพย์ละแต่ว่าเป็นการ วิ่งราวทรัพย์นะเพราะว่าเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะครับหรือถ้าหากว่าเราไม่รู้สึกตัว นะครับ แต่เราเห็น นะ เราเห็นการฉกฉวยเอาทรัพย์นั้นไปเช่น เราเนี่ยนะจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับกำลังไปสั่งอาหารตามสั่งอยู่บอกข้าวผัดกะเพรากล่องหนึ่ง นะก็รอแม่ค้าทำปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็สตาร์ทรถติดไว้เพราะว่าเรากะว่าเราจอดแป๊บเดียว นะโจรมันมาเห็นเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทอยู่นะมันก็ขึ้นคร่อมแล้วก็ขับรถบิดไปเลย เรานั่งอยู่ในร้าน ขายอาหารตามสั่งซึ่งก็ติดอยู่กับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ นะการลักทรัพย์แบบนี้ถือว่าเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาไปซึ่งหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความผิดฐาน วิ่งราวทรัพย์นั่นเอง นะครับ ทีนี้ ทุกท่านดูคำพิพากษาฎีกานี้นะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 1200/2481 โอ้ฎีกาเนี่ยค่อนข้างนานมากเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ตัดสินวางแนวไว้มานานแล้วนะครับเพื่อน ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ทรัพย์ต้องอยู่ ใกล้ชิดกับเจ้าของทรัพย์ จึงจะเป็นการฉกฉวยพาหนีไปต่อหน้า กรณีที่ทรัพย์อยู่ห่างเจ้าทรัพย์5 วา เจ้าทรัพย์กำลังทำงานเพลินอยู่ได้ยินเสียงเหลียวไปดูจำเลยก็คว้าห่อผ้าหนีไป ไม่ผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ทุกท่านดูฎีกานี้นะ ศาลฎีกาเนี่ยนะครับวินิจฉัยบอกอะไรครับ การลักทรัพย์เนี่ยถ้าหากว่าเจ้าทรัพย์ มันจะ ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ยมันจะผิดได้ก็ต่อเมื่อ1ลักทรัพย์โดยที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขารู้สึกตัว2ก็คืออยู่ใกล้ ทรัพย์ นะอยู่ใกล้ตัวทรัพย์นั้น นะครับพอที่จะปกป้อง ทรัพย์นั้นได้ ฎีกานี้บอกว่า เจ้าทรัพย์เนี่ยทำงานเพลินอยู่ ซึ่งจุดที่เขาอยู่เนี่ยนะครับมันอยู่ห่างจากทรัพย์เนี่ย5 วาเท่านั้นเอง นะ5 วานี่ประมาณกี่เมตรครับ10 เมตร นะครับทำงานเพลินนะครับพอกดได้ยินเสียงปุ๊บ หันไปดูห่อผ้าของตัวเองเนี่ยปรากฏว่าจำเลยเนี่ย คว้าห่อผ้าหนีไป ศาลบอกว่าการกระทำแบบนี้ไม่ผิดฐานวิ่งราวทรัพย์นะเป็นแค่เพียงความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา334เท่านั้น นะไม่ผิดวิ่งราวทรัพย์ ทั้งที่อยู่ห่างจากตัวทรัพย์เพียงแค่10 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ อีกฎีกาหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 893/2487 นะครับก็ห่างจากฎีกาอันแรกเนี่ยประมาณ6 ปี เข้าไปในร้านเหล้าแล้วเอาทรัพย์ใส่กระเป๋า เวลาเขาเหลียวไปทางอื่น พอเห็นเขาร้องขึ้นก็หนีไปดังนี้ ไม่เป็นวิ่งราวเพราะไม่มีกริยาฉกฉวย ทุกท่าน ลองช่วยกันพิจารณาสิครับว่า ทำไมฎีกาปี 81 กับฎีกาปี 87 เนี่ย การลักทรัพย์ในลักษณะนี้ทำไมศาลถึงวินิจฉัยว่า ไม่ใช่วิ่งราวทรัพย์ครับ ทำไมศาลถึงตัดสินว่าเป็นลักทรัพย์ครับทุกท่านนะพี่ธนยศกับคุณเพ็ญนภาคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
อันหลังเลยครับ อันหลังไม่เป็นลักทรัพย์เพราะว่าเขาไม่เห็นเนี่ย
ทั้งสองฎีกาเนี้ย
เพราะว่าเขามองไปที่อื่น
พี่ธนยศครับทั้งสองฎีกาเนี้ย สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับ
อันแรกเป็นระยะมันทรัพย์ไม่อยู่ใกล้ตัวนั้นระยะทางกับทรัพย์กับตัวคน ไม่ใกล้ชิดไอ้ฎีกาที่สองเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เขาไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นคนที่เอาทรัพย์ไปอ่ะ
คือจริงๆทั้งสองฎีกาเนี่ยนะเหมือนกันเลยก็คือว่าตอนที่หยิบเนี่ยเขาไม่เห็นหรอก ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาหันไปทางอื่นอยู่แต่ว่า
มาไม่เห็น
พอได้ยินเสียงอ่ะนะพอได้ยินเสียงก็หันไปดูนะปรากฏว่าคนเนี่ยก็เอาทรัพย์ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น คำพิพากษาศาลฎีกา2อันเนี้ยนะจริงๆจริงๆ จุดที่เขาลักทรัพย์ไปกับตัวของเจ้าของทรัพย์เนี่ย มันไม่ได้ห่างกันมากนะครับ10 เมตรเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ห่างนะแต่ว่าสาระสำคัญที่ศาลมองว่า มันไม่ใช่ความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวของเจ้าทรัพย์ไม่เห็น
ไม่เห็น
นะไม่เห็นตอนลักนะแต่ว่ามาเห็นตอนที่ลักไปแล้ว
เอาไปแล้ว
นะครับ แล้วหันไปเห็นเนี่ยนะศาลฎีกาก็บอกว่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่การฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะครับสาระสำคัญ คงพิจารณาจากซึ่งหน้าหรือไม่ซึ่งหน้าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเจ้าทรัพย์ไม่เห็นแต่ว่าหันไปเห็นตอนที่เขาเอาทรัพย์ไปแล้วเนี่ยศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าอย่างนี้ไม่ใช่วิ่งราวทรัพย์นะครับเป็นแต่เพียง ลักทรัพย์เท่านั้นเอง นะครับ ทีนี้ อีกฎีกาหนึ่งนะครับทุกท่าน ฎีกาปี87จริงๆมันก็ฎีกาอันเดิมนะ ทุกท่านดูคำถามนี้นะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์นะครับ แดงเนี่ยไปทำนา แล้วก็เอาปิ่นโตนะครับ นะ สมัยก่อนนะใช้ปิ่นโตนะครับ
อืม
เอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ นะครับเวลาไปนาเนี่ยเขาก็จะพก ข้าวไปทานกลางวันด้วยนะครับก็เอาปิ่นโตเนี่ยไปวางไว้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ออกไปต้อนควายนะโทษทีต้อนควายที่อยู่ห่างไป1 กิโลเมตร นายดำเดินมาเนี่ยนะครับ เหนื่อยแล้วก็ร้อนแดด นะจึงเข้ามาหลบแดดตรงใต้ต้นไม้ที่นายแดงเนี่ยเอาปิ่นโตวางไว้
เห็น
นายขาว นะครับ เดินมาเห็นปิ่นโตวางข้างๆนายดำนะด้วยความหิว นายขาวจึงฉกเอาปิ่นโตไปเอาปิ่นโตนั้นไปต่อหน้าต่อตานายดำ ผมถามว่าในขาวเนี่ยมีความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์หรือไม่
ไม่ผิดค่ะ
คุณเพ็ญนภาทำไมถึงบอกว่าไม่ผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ครับเป็นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าแดงเป็นเจ้าของปิ่นโต ระยะ1 กิโลมันห่างออกไปไม่ได้ อยู่ในระยะที่สามารถปกป้องทรัพย์ตัวเองได้ค่ะอาจารย์
โอเคประเด็นก็คือตัวของนายแดงเนี่ยอยู่ห่างไกลจากตัวทรัพย์ใช่ไหมครับที่เขาเนี่ย เป็นเจ้าของอยู่ นะแต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะการลักทรัพย์ของนายขาวเนี่ยมันทำต่อหน้าใครครับ
ดำ
ดำ
มันทำต่อหน้านายดำเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าดำไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตีความของเราในมาตรา336เนี่ย นะในความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ยผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคำว่าซึ่งหน้าตรงนี้จะต้องเป็นซึ่งหน้าใครครับ
เจ้าของทรัพย์
ซึ่งแน่เจ้าของทรัพย์หรือว่าผู้ครอบครองทรัพย์
หรือผู้แทน ผู้ครอบครองแทน
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ จากคำถามข้อนี้นะทำให้ทุกท่านเนี่ยเห็นว่าหนึ่งถ้าหากว่าเจ้าทรัพย์อยู่ไกลนะแม้เขาจะมองเห็นเขามองมาที่ต้นไม้เนี่ยถ้าสมมติว่าเขามองเห็นนะครับ เขาเห็นมีคนมาเอาปิ่นโตเข้าไปเนี่ย กรณีแบบนี้ก็ไม่ใช่ การลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเพราะว่าเขาอยู่ไกลเกินกว่าที่จะปกป้องตัวทรัพย์เขาได้ นะครับหรือการเอาปิ่นโตอันนี้มันเอาไปต่อหน้าต่อตาคนอื่น นะมันก็ไม่ใช่ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์อีกเพราะว่าวิ่งราวทรัพย์เนี่ยจะต้องเป็นฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคำว่าซึ่งหน้าที่นี้ในที่นี้ก็หมายถึงซึ่งหน้าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์หรือว่าคนที่ครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ นะครับปรากฏว่าในดำเนี่ยก็เป็นใครไม่รู้ว่ามาหลบแดดนะไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ นะครับก็ในขาวจึงไม่มีความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์นะก็เป็นแต่เพียงความผิด
ถ้าฝาก อาจารย์ท่านแดงฝากไอ้ดำฝากไอ้ปิ่นโตไว้ด้วยนั้นเดี๋ยว ท่านแดงฝากดำไว้ด้วย ว่าเดี๋ยวไปทำ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นการครอบครองแทนใช่ไหมครับ
ไกล
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ก็อาจจะมีความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ได้นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านดู